ถ้าเราลองย้อนภาพกลับไปไม่กี่ปีก่อนนะครับ ภาพของคุณแอน จักรพงษ์เนี่ยคือภาพแทนของความสำเร็จที่โอ้โหใครๆก็ชื่นชมนะครับ คือสตรีข้ามเพศพันล้านที่ทั่วโลกต้องจับตามอง คือเจ้าของอาณาจักรคอนเทนต์ที่เปลี่ยนซีรีส์อินเดียให้กลายเป็นวาระแห่งชาติ และคือเจ้าของคนใหม่ของเวทีระดับโลกอย่าง Miss Universe ในวันที่เธอประกาศซื้อกิจการนางงามจักรวาลเนี่ยหลายคนมองว่านี่คือจุดสูงสุดของคนไทยแล้วนะครับ ที่ไปปักธงในเวทีโลกได้สำเร็จ มูลค่าบริษัทในตลาดหุ้นพุ่งทะยานแตะหลักหมื่นล้านบาท ทุกคนเนี่ยต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในวิสัยทัศน์ของเธอนะครับ แต่ใครจะรู้นะครับว่าในขณะที่ฉากหน้ากำลังฉายแสงเจิดจรัสที่สุด ฐานรากทางการเงินข้างหลังเนี่ยกำลังถูกกัดกร่อนจนกลวงแล้วนะครับ และเมื่อโดมิโนตัวแรกที่ชื่อว่า Bond Default หรือการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ล้มลง อาณาจักรที่สร้างมาด้วยความทะเยอทะยานก็พังครืนลงมาในพริบตานะครับ จากเจ้าแม่หมื่นล้านสู่บริษัทที่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ และต้องดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อรักษาลมหายใจเฮือกสุดท้ายเอาไว้นะครับ เรื่องราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นิทานสอนใจเรื่องความประมาทนะครับ แต่มันคือ case study ทางธุรกิจระดับ master class ว่าด้วยเรื่องของกระแสเงินสด การก่อหนี้และกับดักของคำว่าการเติบโต เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยี เรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้ก็อยากจะตัดภาพมาที่ธุรกิจของประเทศไทยกันบ้างนะครับ มันก็เป็นข่าวใหญ่ที่เราเห็นในหน้าสื่อกันอยู่แล้วนะครับ เรื่องของ JKN แต่ก่อนจะไปถึงวิกฤตเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่า JKN ยิ่งใหญ่ขึ้นมาด้วยวิธีไหนนะครับ รากฐานของ JKN ไม่ได้เริ่มมาจากนางงามนะครับ แต่เริ่มมาจากม้วนวิดีโอ คุณแอนเองเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจร้านเช่าวิดีโอ เธอคลุกคลีอยู่กับคอนเทนต์มาตั้งแต่เด็กนะครับ ซึมซับว่าหนังเรื่องไหนดี เรื่องหนังขายได้ แต่วิสัยทัศน์ที่ทำให้เธอแตกต่างคือการมองเห็นการเปลี่ยนแปลงก่อนคนอื่น ในวันที่โลกเปลี่ยนผ่านจากยุคอนาล็อกสู่ยุคดิจิตอล การเช่าวิดีโอกำลังจะตาย แต่ความต้องการเสพคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ได้ตายตามไปด้วยนะครับ มันแค่เปลี่ยนที่อยู่นะครับ คุณแอนจึงผันตัวมาทำธุรกิจจำหน่ายลิขสิทธิ์คอนเทนต์หรือที่เรียกว่า Content Distributor ภายใต้ชื่อบริษัท JKN Global Media ในขณะนั้นนะครับ โมเดลธุรกิจของ JKN ในช่วงแรกเนี่ยเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ นั่นคือการหลักการ arbitrage นะครับหรือการเก็งกำไรจากส่วนต่างราคา เธอเดินทางไปต่างประเทศไปกว้านซื้อลิขสิทธิ์ซีรีส์สารคดี รายการดังๆจากอินเดีย ฟิลิปปินส์หรือแม้แต่สารคดีจาก BBC ซึ่งต้นทุนการซื้อแบบเหมาเข่งมาเนี่ยมันถูกมากนะครับ แล้วก็นำมาพากย์ไทย ปรุงแต่งรสชาติใหม่ให้ถูกปากคนไทย จากนั้นนำไปขายหรือปล่อยเช่าให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ และจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ JKN รวยระเบิดก็คือเหตุการณ์ประมูลทีวีดิจิตอลในประเทศไทยนั่นเองนะครับ อยู่ดีๆ ประเทศไทยก็มีช่องฟรีทีวีเพิ่มขึ้นจาก 6 ช่องกลายเป็น 24 ช่อง ให้ลองจินตนาการดูนะครับ สถานีโทรทัศน์เกิดใหม่เหล่านี้ มีเวลาออกอากาศ 24 ชั่วโมง แต่พวกเขาไม่มีของที่จะเอามาฉาย การจะสร้างละครเองหนึ่งเรื่องเนี่ยต้องใช้เงินหลายสิบล้าน และใช้เวลาถ่ายทำเป็นปี แต่ถ้าไปซื้อซีรีส์อินเดียจาก JKN จ่ายแค่หลักแสนได้ฉายทันที แถมเรตติ้งมันยังดีด้วยนะครับ JKN จึงกลายเป็นเหมือนบ่อน้ำกลางทะเลทรายที่ทุกช่องต้องวิ่งเข้าหา ซีรีส์อย่างนาคีหรือซีรีส์พระพุทธเจ้า สร้างปรากฏการณ์เรตติ้งถล่มทลายนะครับส่งผลให้รายได้ของ JKN พุ่งกระฉูด และนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จ ในช่วงเวลานั้น JKN คือหุ้น Growth Stock ที่นักลงทุนรัก กำไรเติบโตทุกไตรมาส margin สูงลิ่ว และคุณแอนก็เริ่มสร้าง Personal Branding เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นไอคอนมีความมั่นใจและรวยระดับหมื่นล้าน ซึ่งดูเหมือนทุกอย่างมันจะไปได้สวยนะครับ แต่ในความสำเร็จนั้นเนี่ยมันมีระเบิดเวลาซ่อนอยู่ 2 ลูก ระเบิดลูกแรกก็คือธรรมชาติของธุรกิจ content light นะครับ ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าสินค้าของ JKN ไม่เหมือนที่ดินหรือทองคำที่เก็บไว้แล้วมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ลิขสิทธิ์คอนเทนต์มันมีอายุนะครับ ซื้อมา 3 ปี 5 ปี พอหมดสัญญามูลค่าก็กลายเป็นศูนย์ นั่นแปลว่าเพื่อจะรักษารายได้ให้เติบโตต่อไป JKN ต้องควักเงินซื้อคอนเทนต์ใหม่ๆ เข้ามาเติมในสต็อกตลอดเวลา หยุดซื้อไม่ได้ ถ้าหยุดเมื่อไหร่รายได้ในอนาคตจะหายไปทันที และระเบิดลูกที่ 2 คือลูกค้าของ JKN ลูกค้าหลักคือสถานีทีวีดิจิตอลซึ่งเราก็รู้กันดีนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยอยู่ในช่วงขาลง เม็ดเงินโฆษณาหดหายหลายช่องขาดทุนและเริ่มจะจ่ายเงินช้า ในงบการเงินของ JKN เราจึงเริ่มเห็นตัวเลขที่น่ากังวลตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Account Receivable หรือลูกหนี้การค้าที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือขายของได้บันทึกเป็นรายได้ สรุปยอดว่ามีกำไรโชว์ในงบสวยหรูแต่เงินสดจริงยังไม่เข้ากระเป๋า เพราะลูกค้าขอติดไว้ก่อนกำไรทางบัญชีกับเงินสดในมือมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาสภาพคล่อง เมื่อธุรกิจเดิมเริ่มอิ่มตัว และเงินสดมันเริ่มฝืดนะครับ คุณแอนจึงต้องมองหา New S Curve หรือธุรกิจใหม่ที่จะมาช่วยกู้วิกฤต เธอพยายามที่จะปั้นสินค้าสุขภาพและความงามภายใต้แบรนด์ต่างๆ พยายามทำช่องทีวีของตัวเองอย่าง JKN18 แต่ก็ดูเหมือนยังไม่เปรี้ยงปร้างพอที่จะทดแทนรายได้จากการขายลิขสิทธิ์ที่มันเริ่มฝืดเคืองนะครับ จนกระทั่งมาถึง Big Move ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการเข้าซื้อกิจการ The Miss Universe Organization หรือ MUO จากบริษัท IMG ของสหรัฐอเมริกาในปี 2022 ดีลนี้เนี่ยมีมูลค่าประมาณ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 800 ล้านบาทนะครับ ซึ่งมันถือว่าถูกมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ระดับโลกที่มีตำนานกว่า 70 ปี เทียบกับตอนที่คุณแอนซื้อลิขสิทธิ์คอนเทนต์บางล็อตเนี่ยยังแพงกว่านี้ซะอีกนะครับ กลยุทธ์ที่คุณแอนวาดฝันไว้คือสิ่งที่เรียกว่า Ecosystem นะครับ เธอไม่ได้อยากได้แค่เวทีประกวด แต่เธออยากได้แบรนด์ Miss Universe มาแปะอยู่บนขวดน้ำดื่ม เครื่องสำอาง สปา โรงแรม เพื่อขายสินค้าไปทั่วโลก ซึ่งแนวคิดเนี่ยมันฟังดูดีมากๆนะครับ ในเชิงการตลาดใช่ครับมันคือแผนที่ยอดเยี่ยม แต่ในเชิงการเงินมันคือการเอาไฟมาเผาตัวเองชัดๆ เพราะเงิน800ล้านบาทที่เอาไปซื้อมันไม่ใช่เงินเย็นนะครับ แต่เป็นเงินที่หมุนมาจากการกู้ยืม และสภาพคล่องของบริษัทมันก็แย่อยู่แล้วนะครับ การซื้อ MUO ทำให้กระแสเงินสดที่ตึงตัวอยู่แล้ว ยิ่งตึงจนแทบขาดนะครับ เพราะธุรกิจนางงามเนี่ยไม่ได้ทำกำไรได้ทันที มันต้องใช้เวลาในการสร้าง product สร้างตลาด แต่เจ้าหนี้พวกเขาไม่รอเวลานะครับ ดอกเบี้ยเดินทุกวัน และวันครบกำหนดชำระหนี้ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คำถามคือแล้ว JKN เอาเงินมาจากไหนนะครับมาหมุนมหาศาลขนาดนี้คำตอบคือเครื่องมือทางการเงินก็คือหุ้นกู้นั่นเองนะครับ อธิบายง่ายๆ หุ้นกู้ก็คือการที่บริษัทขอกู้เงินจากนักลงทุนรายย่อย โดยสัญญาว่าจะให้ดอกเบี้ยสูงๆ เช่น 6-7% ต่อปี และจะคืนเงินต้นเมื่อครบกำหนดเช่น 1 ปีหรือ 2 ปี บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยนิยมใช้วิธีนี้มาก เพราะกู้ง่ายกว่ากู้แบงก์และไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ สิ่งที่ JKN ทำคือการเล่นเกมที่เรียกว่า Bond Rollover สมมุติว่าหุ้นกู้ชุด A ครบกำหนดต้องคืนเงิน 500 ล้านบาท บริษัทไม่มีเงินสดพอคืนก็จะออกหุ้นกู้ชุด B มาขายใหม่ เอาเงินจากชุด B ไปคืนชุด A วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้มันก็จะดำเนินต่อไปได้ตราบใดที่นักลงทุนยังเชื่อมั่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความเชื่อมั่นหายไป นักลงทุนไม่ซื้อหุ้นกู้ชุดใหม่ เงินที่จะเอาไปคืนชุดเก่าก็จะไม่มี และนั่นคือหายนะ จุดแตกหักเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 2023 นะครับ เมื่อ JKN แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่าไม่สามารถชำระคืนเงินต้นหุ้นกู้รุ่น JKN 239A มูลค่าประมาณ 609 ล้านบาทได้ตามกำหนด คำว่าผิดนัดชำระหนี้ปรากฏขึ้นบนหน้าข่าว วินาทีนั้นความเชื่อมั่นก็พังทลายลงทันที นักลงทุนเทขายหุ้น JKN จนราคาดิ่งฟลอร์ หุ้นกู้รุ่นอื่นๆของ JKN ที่ยังไม่ครบกำหนดก็ถูกนักลงทุนแห่ไถ่ถอน เจ้าหนี้การค้าเริ่มทวงเงินแบงก์เริ่มระงับวงเงิน จากอาณาจักรหมื่นล้านมูลค่าบริษัทลดฮวบเหลือเพียงหลักร้อยล้านในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ส่วนคุณแอน จักรพงษ์ตอนนั้นก็ออกมาแถลงข่าวด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดนะครับ ยอมรับว่าบริษัทขาดสภาพคล่องอย่างหนัก และทางออกสุดท้ายก็คือยื่นคำร้องต่อศาลล้มละลายกลางเพื่อขอเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ ซึ่งการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูมีข้อดีก็คือบริษัทจะได้เข้าสู่สภาวะการพักชำระหนี้ชั่วคราวนะครับ เจ้าหนี้จะฟ้องไม่ได้ยึดทรัพย์ไม่ได้ เพื่อให้บริษัทมีเวลาหายใจ และทำแผนหาเงินมาคืน แต่ข้อเสียก็คืออำนาจการบริหารจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และชื่อเสียงเครดิตของบริษัทก็เสียหายจนแทบจะกู้กลับมาไม่ได้นะครับ และล่าสุดสถานการณ์มันก็ยิ่งซับซ้อนและแย่ลงไปอีกนะครับ ข่าวที่เราเห็นตามสื่อนะครับก็คือคุณแอน จักรพงษ์หนีออกไปต่างประเทศแล้วนะครับ และกลุ่มเจ้าหนี้โหวตไม่รับแผนฟื้นฟู และศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้แกรนท์ ธอนตันบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำระดับโลกเข้ามาเป็นผู้ทำแผนฟื้นฟูกิจการแทน นั่นหมายความว่าอนาคตของ JKN และ Miss Universe ก็ไม่ได้อยู่ในมือของคุณแอนแบบเบ็ดเสร็จอีกต่อไปแล้ว สุดท้ายนะครับเรื่องราวของ JKN มันสอนอะไรเราบ้างนะครับ บทเรียนข้อแรกก็คือ cash is king นะครับเงินสดคือพระเจ้าอยู่แล้วนะครับในโลกของการลงทุนที่เรามักจะดูที่กำไรสุทธิ แต่ในโลกของการทำธุรกิจให้รอด กระแสเงินสดหรือ cash flow สำคัญที่สุดนะครับ JKN มีกำไรทางบัญชีสะสมมาตลอด แต่ไม่มีเงินสดจริง เมื่อถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานกำไรในกระดาษก็เอาไปจ่ายหนี้ไม่ได้นะครับ และข้อที่ 2 ก็คือ การใช้เงินสั้นลงทุนยาว JKN เนี่ยพลาดมหันต์นะครับตรงที่นำเงินจากหุ้นกู้ระยะสั้น ที่ต้องคืนใน 1-2 ปี ไปลงทุนในสินทรัพย์ระยะยาวอย่าง Miss Universe ที่ต้องใช้เวลา 5-10 ปีกว่าจะคืนทุน เมื่อหนี้มาทวงที่หน้าประตู แต่สินทรัพย์ยังไม่ผลิดอกออกผล วงจรการเงินจึงขาดสะบั้นทันที และบทเรียนข้อที่ 3 ก็คือกับดักของ passion นะครับ การมี passion เป็นเรื่องดีนะครับ เป็นแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ แต่ในการทำธุรกิจ passion ต้องถูกกำกับด้วยความรอบคอบทางการเงิน ความฝันที่จะพาจักรวาลไปสู่ดวงดาว เป็นความฝันที่สวยงาม แต่ถ้าฐานยานปล่อยจรวดไม่แข็งแรงพอจรวดนั้นเนี่ยก็อาจจะระเบิดกลางอากาศได้นั่นเองนะครับ วันนี้ JKN ยังอยู่ในห้อง ICU ทางการเงินนะครับ เราก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าภายใต้การดูแลของผู้ทำแผนคนใหม่อย่างแกรนท์ ธอร์ตันจักรวาลแห่งนี้จะกลับมาฉายแสงได้อีกครั้งหรือไม่ หรือจะกลายเป็นเพียงตำนานดาวหางที่วูบดับไปอย่างถาวร สำหรับเรื่องราวของ JKN ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก JKN Global ข่าวหุ้น The Standard Brand Insight และ Set สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ